ก็พอแล้ว
อืม มากินสตรอเบอรี่ครับทุกคน สตรอเบอรี่ใหญ่มากเลย ดูสิ
ต้องทำไหมเปิ้ลเมื่อวานนะแล้วก็เอามือบัง
เออ
<laughs>
ดูครับ ยังใหญ่เลยครับ ใหญ่หมดทุกลูกเลยอะ
อันนี้คนละอันนะเนี่ย
เหรอ
อันนี้เชอร์รี่นะเนี่ย อันนี้องุ่น ข้างๆองุ่น อันนี้องุ่น
แต่ว่าเหมือนสีเดียวกันนะนะ พออยู่ในกล้องอะ
อืม
ใช่ปะ
แน่นมาก อันนี้ก็อร่อย
อืม หวาน เชอร์รี่หวาน หวานมากเลย
แล้วก็ช็อกโกแลต ไม่ใช่
ทองคำเปลวอ่ะ กินได้อยู่
อืม
กินได้
อืม
อืม อันนี้หวานอ่ะ
ได้เยอะเลยนะแค่หมื่นหนึ่งพันเอง
อืม
อันไหนหวาน
อันเนี้ยเชอร์รี่หวาน
นึกว่าองุ่น
แต่ว่าองุ่นนี่เปรี้ยวๆผมชอบเปรี้ยว
ไม่ชอบ ดูไม้อันเนี้ย นี่เป็นไม้นะเนี่ยซ่อมน่ารักมากเลย
ๆอืม อืม
นั่นแหละ
อืม
เอ๊ะ
เปรี้ยวมาก เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยว
องุ่นเปรี้ยวเหรออืมถ้าเปรี้ยวไม่กินเปรี้ยวไม่ชอบ
อืม แต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่นะ
ชอบหวานหวานอ่ะ
องุ่นเปรี้ยว
มันยังไม่ลืมต้นป่ะ <laughs>
อืม
ของกินเยอะมาก เนี่ย ดูเดี๋ยว อืม อืมเท่ามือเลยนะเนี่ย
นี่ยัดเข้าไปปากทีเดียวได้ป่ะเนี่ย
บ้าเหรอ นี่ นี่อย่างนี้เลยนะเนี่ย
อืม
อืม
อืม อันนี้หวาน นะ หวานหรือเปรี้ยว อืม
เดี๋ยวเอาลวกเล็กดูดู อืม ลงนี้ได้
ลูกนี้ใหญ่มาก ดูดิ ดูดิแล้วใหญ่มากเลย
เออนี่อ่ะอันนี้ไปแล้วก็
ตัว
เอาไปตัดใส่อันนั้นไง คลิป เฮ้ย กินอ่ะ อ่ะไม่กินแล้วเก็บ อืม
อืม อืม
อืมโฮลี่อร่อยมาก คุ้มมากเลยนะหนึ่งหมื่นอ่ะอืม อ่าหนึ่งหมื่นนั่นน่ะ อร่อย
เดี๋ยวจะชิมทีละอันนะรสชาติ มันจะแปลกกันเท่าไหร่
แต่เราชอบ
อันนี้องุ่นนะครับองุ่น องุ่น
ช่วงนี้เคี้ยวไม่ได้ปวดฟัน
อืม องุ่นจะเปรี้ยวหน่อย
ไม่เปรี้ยวหน่อยดูแล้วน่าจะเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยแล้วก็จะฝาดฝาดนิดหน่อย ฝาดนิดหน่อยนะ ดูเชอรี่นะ
เชอรี่ไม่จิ้มหรอกบ้าอ่ะ
เชอรี่หวานอะ
เชอรี่อร่อยมากเนี่ยคุ้มได้เยอะด้วย
หวานอย่างเดียวอะ มีรสชาติแค่หวาน
เนี่ย ครึ่งหนึ่งนี่เป็นเชอรี่หมดเลยถาดใหญ่อะ
เชอรี่หวานอย่างเดียว แต่ว่า อันนี้ว่าเปรี้ยวอ่ะลูกเนี้ย
สตรอเบอรี่อ่ะ
เออ เอาลูกนี้สิ
เอาลูกเล็ก
โห
เราซื้อมาเรามองไม่เห็นนะมันจะช้ำเห็นปะ มันจะซ่อนลูกช้ำๆไว้ด้านล่างเนี่ยเห็นไหม
ใช่ อันนี้ลูกช้ำอ่ะ
เนี่ยเห็นปะ
เดี๋ยวไว้
มันจะช้ำๆไว้แต่ว่าลูกช้ำนี่แหละมันจะอร่อยนะนะชิมเลย
ไม่ถ้าเขาขายเขาก็จะเอาสวยๆอยู่ข้างบนไงแล้วก็เอาไม่สวยอยู่ข้างล่าง
อืม ไอ้ลูกช้ำๆเนี่ยมันหวานมากอืม อืม มันเลย ดูข้างในมันเนื้ออย่างนี้เลยนะ
อืมหวาน
ลูกช้ำมันจะหวาน
อืม
อืม อร่อย
อืม
อืมจึ้งมาก
ดู เต็มถาดเลยครับ
เห็นละ
ดู กินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดเอาเก็บไว้ดิ แต่ว่าอันนี้เราชอบ เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
มาดูกล้องนี้
<coughs> สำหรับ
这个挺好吃的，这个很好吃。嗯
这个叫什么？
嗯，
这个叫什么？
这个叫什么？
这个太，这个中国话叫葡萄，
一个呢？
องุ่นแปลว่า葡萄
这个呢？
แล้วก็สตรอเบอรี่ภาษาจีนเรียกว่าไง
草莓。
草莓草莓很大，你看吧，很大很大。
跟你的脸一样，
เชอรี่ล่ะ
跟你的脸一样，
เชอรี่เรียกว่าไง
一样大。
เชอรี่ล่ะเชอรี่อะไรวะลืมแล้วอะ
草莓跟你的脸一样大，老公。
นี่ดูดิไซส์มันอะ
嗯，
ดูไซส์ดิคนละไซส์เลยอะ
เท่ากันกับหน้าเธอเลยนะ
อืม
<laughs>
อืม
ไหนชิมอีตัวนี้สิ
ชิมดูสิ
อืม ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ปกติถ้าเปรี้ยวไม่กินนะเนี่ย อันนี้น่าจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
อิ่มแล้ว
เอาแล้ว
บ๊ายบาย